ทรงคุณธรรม เลิศล้ำการศึกษา ก้าวหน้านำยุค สนุกด้วยการเรียน โรงเรียนไทรโยคใหญ่ สถานที่ที่เด็กๆ ได้เติบโตอย่างมั่นคง ด้วยการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงชีวิต วัฒนธรรม และหัวใจของชุมชน ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน บนความโดดเด่นด้านคุณธรรม จริยธรรม จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษา ภายใต้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนไทรโยคใหญ่ตั้งอยู่ที่ 277 หมู่ 7 ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 บริหารงานโดย นางสาวธิติรัตน์เดชเจริญพร ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายเจตบดินทร์บุญยรัตน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 28 คน นักเรียน 456 คน ทุกฝ่ายร่วมกันขับเคลื่อนโรงเรียนภายใต้แนวคิด เรียนรู้ด้วยรัก เพราะเราทำด้วยใจ by Love Model ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย Smart 5H Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 โดยเน้นการพัฒนาทั้งผู้บริหาร ครู และนักเรียนอย่างเป็นระบบดังนี้ Smart Director ผู้นำมีวิสัยทัศน์ ชัดเจน และเป็นแบบอย่างที่ดี Smart Teacher ครูใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning Smart Student นักเรียนมีคุณธรรม คิดเป็นและเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างสรรค์นวัตกรรม โรงเรียนไทรโยคใหญ่จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ครูร่วมกันออกแบบกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง จุดประกายความคิดและปลูกฝังคุณธรรม ควบคู่กับการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการวิเคราะห์ อภิปราย เกมการศึกษา และการลงพื้นที่ชุมชน เสริมด้วยการใช้เทคโนโลยี และปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อฝึกคิดวิเคราะห์ สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ และเข้าใจสถานการณ์ทางสังคมอย่างรอบด้าน ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งการสร้างสื่อ นวัตกรรม และเข้ารับการอบรม เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ โร เรียนได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ในการส่งเสริมสนับสนุน และร่วมนิเทศติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การจัดการเรียนรู้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และตอบสนองต่อบริบทของชุมชนอย่างแท้จริง โรงเรียนไทรโยคใหญ่ไม่เพียงเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้เชิงวิชาการ แต่ยังเป็นแหล่งบ่มเพาะทักษะชีวิต และอาชีพอย่างหลากหลาย เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และการเป็นผู้ประกอบการให้กับนักเรียน ผ่านกิจกรรมชุมนุมในรูปแบบของโครงงานอาชีพ นักเรียนสามารถนำเสนอความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ เช่น โครงงานฝันสลายกลายเป็นเงิน นักเรียนได้ประดิษฐ์เหรียญโปรยทาน ดอกไม้จันทน์ พวงหรีด จากสลากกินแบ่งรัฐบาลเหลือใช้ โครงงานจากเส้นสานสู่อาชีพ นักเรียนสานตะกร้าหวาย ทอพรมเช็ดเท้า ทอเปยวน นอกจากนี้ยังมีการแปรรูปอาหาร พริกแกง ทองม้วน เบเกอรี่ และด้านเกษตร ในแปลงเกษตรศาสตร์พระราชา ตำราชีวิต ทุกการเรียนรู้ ทุกบทเรียน และทุกรอยยิ้ม คือความตั้งใจของผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ที่ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีงาม ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น โรงเรียนไทรโยคใหญ่จึงได้รับการยอมรับในหลายเวที ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 2568 ดังนี้ รางวัลสถานศึกษา รางวัลผลงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทดีเด่น ระดับเพชร ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลเชิดชูเกียรติศิษย์เก่า ผู้มีผลงานดีเด่นด้านศิลปวัฒนธรรม ส่งเสริมภูมิปัญญาวิชาการ จากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี รางวัลครู นางสาวนันทิยาพรหมพิมาน นางสาวอัญชิฐาเดชรุ่ง รางวัลคุณภาพผลงานระดับดีเยี่ยม จากการประกวดผลงานสื่อการสอนแอนิเมชัน รางวัลนักเรียน เด็กชายกวินสุทธินันท์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประกาศนียบัตรยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว ที่ประพฤติดี มีความซื่อสัตย์ บริษัทสหพัฒน์พิบูลจำกัดมหาชน เพื่อส่งเสริมเด็กดี และต้นกล้าคุณธรรม ถ่ายทอดแนวทางการจัดการศึกษา เชิงคุณธรรม และกิจกรรมสร้างสรรค์ของนักเรียน เพื่อเป็นต้นแบบแห่งแรงบันดาลใจให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ เด็กชายไบอันจาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สร้างชื่อเสียงในเวทีระดับโลก ด้วยความสามารถด้านกีฬามอเตอร์ครอส สามารถคว้าแชมป์การแข่งขันมอเตอร์ครอส ณ ประเทศเบลเยียม และรองชนะเลิศอันดับ 2 จากการแข่งขันที่ประเทศเนเเธอร์แลนด์ เป็นผลงานอันภาคภูมิใจที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่น ทุ่มเท และศักยภาพของเยาวชนไทยบนเวทีนานาชาติ ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของความร่วมมือ ความมุ่งมั่น และความภาคภูมิใจ ที่หล่อหลอมให้โรงเรียนไทรโยคใหญ่ เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่มีชีวิต มีคุณค่า โรงเรียนไทรโยคใหญ่จึงมิใช่เพียงสถานศึกษา แต่คือพื้นที่ปลอดภัยของความฝัน และสนามแห่งโอกาส ที่พร้อมผลักดันให้นักเรียนทุกคนเติบโตได้ไกลเท่าที่ใจฝันไว้